โทนั่งแท่นอีกไม้หนึ่งนะครับไม้มวยอันนี้ก็เป็นไม้เด็ดที่อันตรายพอสมควร แต่ว่าต้องรู้จังหวะการใช้ที่ถูกต้องจริงๆมณโฑนั่งแท่นคือเราต้องรอให้รอให้คู่ต่อสู้เนี่ยเขาเตะนะครับ เมื่อเขาเตะเสร็จแล้วนะเราจะดีดตัวขึ้นไปนั่งที่หน้าขานะครับ แล้วก็สับด้วยศอก ด้านนี้นะฮะมันจะเข้าแสกหน้าพอดีพอดีเลยซึ่งไม้นี้นะครับเป็นไม้เด็ดพอสมควร เรียกว่าทำอันตรายคู่ต่อสู้หน้าแตกและก็ถึงหัวฟาดพื้นนะครับถ้าหากว่าขึ้นไปแรงๆแล้วเราฟาดโดยใช้กำลังเหวี่ยงที่แรงที่ที่สุดเท่าที่เราจะมีนี่นะครับ จะหงายหลังลงไปทันทีเพราะว่าฝ่ายที่ทำเรานี่ปรปักษ์นี่นะครับที่มาเตะเราเนี่ยเขาจะยืนเพียงขาเดียวเท่านั้นเอง นะ เนี่ยเป็นลูกอันตรายพอสมควรถ้าหากว่าไม่รู้จักวิธีเตะที่ถูกต้อง ศอกกลับนะที่ทั่วๆไปเรียกว่าศอกกลับแต่สำหรับผมนี่เรียกว่า เป็นภาษามวยของเป็นศัพท์นะเรียกว่าหกกลับทับปัตตภีนะครับคือมันท่าคล้ายๆเรานอนหงายทับคู่ต่อสู้นะครับ เวลาคู่ต่อสู้เข้ามาปุ๊บนี่นะจะทำอะไรก็แล้วแต่พอเปิดช่องให้เราปั๊บเราก็จะกลับตัวนะ กลับตัวไปแบบนี้นะครับนี่ นะมันเป็นลักษณะในท่านอน นะคล้ายๆนอนทับไปแต่ศอกเนี่ยมันจะกระชากกลับไปนะมันเป็นท่านี้นะครับนี่ อย่างนี้ นี่แหละครับเรียกว่าหกกลับทับปัตตภี นะจะเป็นอันตรายที่สุดเหมือนกันพอสมควร ถ้าหากว่าคนเข้ามาผีผามหน้าเปิดเข้ามาหาเรานี่ใช้ได้ ทุกจังหวะที่มีโอกาสให้เราทำได้เมื่อเขาเปิดหน้าให้เรา หิรัญยักษ์ม้วนแผ่นดินนะครับ ที่ใครๆเขาเรียกว่าหิรัญยักษ์ม้วนแผ่นดินแต่ของผมเรียกว่าสุครีพถอนรังนะสุครีพถอนต้นรังอ่ะโดนหนุมานมันหลอก ให้หมดกำลังนะครับท่านี้เป็นท่าอันตรายที่อาจจะพิกลพิการและถึงตายได้เหมือนกัน นะท่านี้ก็เมื่อคู่ต่อสู้เตะมานะครับ เราก็จับนะครับพอจับได้ดึงมาแล้วก็กดลงไปพร้อมกับเราเอาเข่าอัดลงไปแล้วก็ม้วนตัวลงไปเลยไปหกเขมรโดยไปตั้งท่าครูขึ้นใหม่ อีกฟากหนึ่ง นี่ครับเป็นลูกที่อันตรายจุดที่อันตรายที่จะเข่าลงไปนะก็มีที่ท้องน้อยนะครับ ยอดอก หน้าท้อง นะครับ จนกระทั่งถึงใบหน้า ซึ่งจะทำให้อันตรายมากที่สุดเลยสำหรับท่านี้ถ้าใครใช้ได้นี่ครับแต่ว่าถ้าจังหวะไม่ดีนะครับ คนทำก็เกิดอันตรายได้เหมือนกัน ตายพระสุเมนนะครับหรือเหยียบขาสับหัวหรือเหยียบขาสับกะโหลกนี่เป็นอีกท่าหนึ่งของไม้ muay thai ที่เราใช้กันอยู่และเรียกกันอยู่ของผมโดยเฉพาะนะครับ หรืออีกคนหนึ่งเขาจะเรียกว่าพญายักษ์สู้ลิง นะครับ อันนี้เป็นไม้เด็ดของ muay thai อีกแขนงหนึ่งที่เรียกว่าอันตรายมากเหมือนกัน ถึงกับหัวล้างข้างแตกหรือหัวกระหม่อมเจาะอะไรเงี้ยนะครับลักษณะการทำเราก็ต้องหลอกให้คู่ต่อสู้เนี่ยเตะมานะเราก็ดีดตัวขึ้นไปดีดตัวขึ้นไปไปเหยียบหน้าขา ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเหยียบไหล่แล้วก็แล้วก็สับลงไปอันนี้เกี่ยวลงไปที่กระหม่อมพอดีเลยนะอันนี้ นี่แหละครับ เรียกว่าตายพระสุเมน นะมันจะมีลักษณะการตายเหยียบที่นี่แล้วก็ขึ้นไปเหยียบไหล่ แล้วก็ ถองหัว ฝาลูกบวบนะครับอันนี้ก็เป็นการท่าใช้ศอก ถ้าอันนี้จะใช้เมื่อคู่ต่อสู้ ชกเราด้วยหมัดขวานะครับ ฝาลูกบวบนี่แต่ของผมเรียกว่า เป็นศัพท์ที่ผมตั้งขึ้นมาว่าเรียกว่าชกหูชกจักแล้ นะครับลักษณะก็อย่างนี้นะครับชกหูคือชกหูตัวเอง อย่างนี้นะชกจักแล้ลงมานี่ เห็นไหมฮะ เนี่ยเรียกว่า นี่แหละครับเรียกว่าฝาลูกบวบแต่คนอื่นจะเรียกยังไงผมไม่ทราบ แต่นี่สำหรับศัพท์ของผมที่ผมใช้กันอยู่สำหรับรู้เฉพาะ เพราะผมบอกแล้วว่าแต่ละครูแต่ละอาจารย์ก็จะบัญญัติศัพท์ขึ้นมา เพื่อจะ บอกให้ลูกศิษย์รู้แต่ว่าคนอื่นเนี่ยไม่รู้สามารถจะรู้ได้ อย่างชกๆกันอยู่ฝ่ายนั้นหมัดหนักเหลือเกินอย่างเงี้ย เราก็บอกจะแก้ได้ยังไงก็แก้ได้ ชกหูชกจักแร้สิแล้วก็ว่าอย่างนี้ นะครับลูกศิษย์ทำได้ก็ประสบชัยชนะอย่างแน่นอนเพราะว่าคู่ต่อสู้จะเปิดหน้าเข้ามาหาเราเมื่อเวลาเขาชกหน้าจะเปิดเข้ามานะครับเหยียบแข้งนะครับหรือเหยียบขาเตะก้านคอ อีกอันหนึ่งอันนี้ก็เป็นไม้เด็ดที่อันตรายมากเหมือนกันถ้าหากว่าคนเตะมานะครับ ถ้าเขาเตะมาระดับเรียกว่าสมัยนี้เรียกว่าเจาะยางเนี่ยนะครับเตะมาระดับนี้นะครับ เราสามารถที่จะเหยียบหน้าแข้งนะครับ หรือว่าเหยียบหน้าขาแล้วก็เหินตัวขึ้นไปนะครับโดยใช้กำลังดีดของเขาเนี่ยที่เขาเตะขึ้นมาเนี่ยกำลังแข้งที่เขาว่ายขึ้นมาเนี่ยนะครับ เหวี่ยงก้านคอด้วยแข้งของเราเนี่ยครับลูกนี้อันตรายถึงกับ ถ้าเหวี่ยงนั้นคอหักได้นะครับอันนี้อันตรายมากเลยด้วยเยือก ลูกท่าเหยียบแข้ง เตะก้านคอเนี่ยแต่โบราณเรียกว่าเหวี่ยงแข้งนะครับเหวี่ยงแข้งเหวี่ยงแข้งเข้าก้านคอ ครับท่านี้อันตรายอันตรายมากถึงตายคอหัก ถ้าเล่นอย่างชนิดถูกหลักถูกวิธีนะครับ พระเจ้าตานั่งแท่นอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นไม้มวยที่อันตรายพอสมควรนะครับอาจจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยขาหักได้ เพราะว่าการนั่งอันเนี้ยมันขำดีครับตลกถ้าท่าทางแล้วดูว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่มันจะร้ายแรงแต่ความจริงมันร้ายแรง ทำให้พิกลพิการถึงขาหักได้ พวกนี้ส่วนมากเราจะใช้กับพวกที่เจาะยางหรือเรียกว่าเตะขา นะครับ สมมติว่าเขาชอบเตะขาหรือฝ่ายตรงข้ามที่เลี้ยงบอกเตะขาเจาะยางเจาะยางเรารู้วิลูกไม้แล้วก็ทอดขาเขาเตะครับเมื่อพอเขาเตะปุ๊บ เราก็ พลิกตัวลงไปครับเนี่ยนั่งลงไปอย่างนี้ครับ ก็จะไปทับที่ขานะครับถ้าทับถูกจุดอันนี้ผมไม่ต้องบอกหรอก ถ้าคนรู้จักจุดว่าตรงไหนมันหัก นั่นแหละครับ จะต้องไปเข้าเฝือกทันทีเลยข้าพระเจ้าตานั่งแท่นเนี่ย
พลังและความแข็งแกร่งของร่างกายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ความสามารถของนักมวยสูงขึ้น การฝึกซ้อมจะช่วยปรับปรุงให้ร่างกายมีสมรรถภาพในระดับดีเยี่ยมเพื่อประโยชน์ในการต่อสู้ หลักเกณฑ์ในการฝึกซ้อมนั้นอธิบายได้เป็นประเด็นต่างๆคือ การฝึกกำลังเพื่อความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ และเพื่อให้กล้ามเนื้อมีขนาดใหญ่ขึ้น การฝึกความทนทานเพื่อให้มีความต้านทานความเหนื่อยแม้ว่าจะต้องใช้กำลังหรือออกแรงมากก็ตาม นักกีฬาที่มีฝีมือหลายคนมีความเร็วและทักษะในการชกดีแต่ไม่สามารถบรรลุผลสูงสุดได้เพราะมีความเหนื่อยง่ายขาดความทนทาน ประเด็นต่อมาคือการฝึกความไวหมายถึงความรวดเร็วในการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายที่ต้องใช้ในการต่อสู้ให้มีประสิทธิภาพทันต่อสถานการณ์ขณะทำการต่อสู้ สุดท้ายคือการฝึกทักษะให้เกิดความชำนาญในการใช้ท่วงท่าหรือเพลงมวยต่างๆชาวไทยผู้ไม่ปรารถนาให้ muay thai ศิลปะการต่อสู้ประจำชาติตกอยู่ในภาวะตกต่ำไร้ศิลปะ จึงน่าที่จะมาช่วยกันสนับสนุนให้ครู muayboran ทั้งหลายมีกำลังพอที่จะเผยแพร่ศิลปะ muay thai ให้แพร่หลายไปในวงกว้างเพื่อให้คนไทยในปัจจุบันและชาวต่างชาติได้รับรู้ว่าศิลปะ muay thai ที่แท้นั้นเป็นอย่างไรมีความร้ายกาจทว่างดงามอย่างไร เพราะมิฉะนั้นแล้วในไม่ช้าศิลปะ muay thai ก็คงเหลือแต่เพียงคำเล่าขานและรูปภาพเก่าเลอะเลือนที่ขาดชีวิตและไร้ซึ่งพลังแห่งเลือดเนื้อและพิษสงต่างๆเท่านั้น